สวัสดีครับ ลุงพันธุ์บ้านสวนนะครับ ในคลิปนี้ ลุงพันธุ์ก็ จะมีการปลูก ต้นไทรนะครับไทรเกาหลีซึ่งเป็น ไม้ประดับนะครับทำรั้ว สำหรับบ้านใหม่ นะครับทำรั้วสำหรับบ้านใหม่ ซึ่งจริงเราก็ปลูกตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วครับตอนเย็นนี้ก็จะปลูก เพิ่มเติมนะครับ ก็คือเราได้ กิ่งกิ่งพันธุ์นะครับมานะครับ ก็ปรากฏว่า ก็ยังไม่เต็ม ปลูกได้แค่สองด้าน นะครับที่ด้านใต้กับด้านทางตะวันตกก็คือด้านข้างประตูเข้า กับด้านหลังของบ้านนะครับส่วนด้านติดบ่อ ก็อีก สองสาม วันนะครับถึงจะมา เนาะ ก็ คอยชมดูนะครับว่าเราปลูกกันยังไงนะครับวันนี้ก็ใช้คุณภรรยาปลูกด้วยครับ ก็เชิญติดตามได้เลยครับพี่
ตอนนี้เตรียมต้นไม้ไปปลูกเพิ่มเติมค่ะ ปลูกไว้ก่อนแล้ว ขุดหลุมนี่พอแค่นี้ก่อนไหม
คุณภรรยาก็เอาไว้ ก้ามปูรองพื้นเนาะ
ใช่
อ้าว ของคนนะครับ อันนี้คือต้นกล้านะครับ
ต้นไทรเกาหลี
ต้นกล้าใส่เกาหลี นี่หลังจากที่ปลูกแล้วเมื่อเช้า เอาเงยหน้าหน่อย อ๋อสุดยอดครับผม กำลังทำงานอย่างขมักเขม้นเลยครับ นี่แหละครับ คือการที่ใช้คุณภรรยาทำงานเนี่ยมันดีจริงๆครับมันมีความสุขจริงๆครับพ่อแม่พี่น้อง
มีความสุขมากเลย
ยาวจากมีด รอสักยาวเหลือเกินมีด อ่าครับดูนะครับกรีดถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ คอยเอา เอาลงนะครับตอนนี้ก็เอาลง
จะอยากไปไหม
ไม่เป็นไรดูครับอีก ได้ได้ไม่มีปัญหา ขอให้ตรงแถวพอ ตรงแถวไหมอ่าโอเคเอา กบเลยซ้ายเซยได้หมดนะครับไม่เป็นไร ครับกบแล้วก็กดให้แน่นเลยครับข้างๆ ปึ๊บกดให้แน่น อ่าได้อ่ะตอนนี้ก็ เอาปุ๋ยปลูกผสม ผสมขี้วัวลง ครับ มาแล้วมาแล้ว หนาๆเลยครับ อีกอีกให้หนาเลยให้หนาเต็ม อ้าว โอเคสวยงาม ดูนะครับอันนี้ เป็นต้นที่สองครับ เออ
โอ้ ตรงไหม ตรงนะ
โอเคสวยงาม ครับสวยงามมาก ครับพี่น้องครับได้แล้ว เราก็ ปลูกเสร็จแล้วนะครับสองแถบนะครับส่วนช่องว่างอันนี้ที่ไม้ปักอยู่นี่เราจะทำเป็นซุ้มประตูครับ ครับดูนะครับ ดูครับ อยู่อีกแถบหนึ่งนะครับแถบทางด้านเหนือ ติดกับบ่อน้ำนะครับ ก็คงอีก สองสาม วันนะฮะสั่งไว้ นะครับก็จะ ปลูกให้เสร็จนะตรงนี้ก็คือเป็นซุ้มด้านหน้า นะครับพี่น้อง อ่า ก็ปลูกถึงตรงนี้ นะครับถึงมุมบ้านนะครับ ส่วนที่เหลือด้านหน้าของตรงกองฟางนะครับ ไปถึงต้นกล้วย ตรงนี้เราจะทำเป็นสวนหย่อมนะครับจะปลูกไม้ดอกนะครับแล้วก็ครับ นอกจากไม้ ประดับแล้วนะครับเรายังมีไม้มงคล นะครับที่จะปลูก ด้านหน้าของบ้าน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามนะครับ ชีวิตลุงพันธ์ต่อไปนะครับจะช่วย ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ให้กับ ทางลุงด้วยกันแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ